ว่าแบบตุน สวัสดีค่ะสวัสดี ช่องพังซากุระ family นะคะ แม่แม่ก็วันนี้ก็แม่ควานก็จะ มาอัปเดต ผลไม้นะคะได้กินเรียบร้อยแล้วนะคะของ แม่ควานพ่อควาน นัตยานะคะจากพุทธไทยสงฆ์นะคะ เอามา จากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะที่ ให้เอามาให้น้องช้างนะคะก็ได้ทานเรียบร้อยแล้ว นะเป็นกล้วยนะคะเป็นข้าวโพด ก็ขนมจีน ขนม อื่นขนมยังเออนี่ขนม ขนมยังจังสีไม่ควานมาหก คุณป้าก็ได้ทานเรียบร้อยแล้วนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ เมตตาน้องช้างนะคะสำหรับ ผลไม้สำหรับ ขนมจีนด้วยนะขนมจีนด้วยแล้วก็ หญ้า ต้นยังนี่ก็เอินต้นยัง เป็นต้นไม้นะคะ ก็เอินต้นยังบอก
ถอน
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นโทน มันเป็น คล้ายๆกันนั่นแหละ แล้วก็เกลือเกลือ โอ้แม่ซากุระได้กิน แปลกๆใหม่ๆแล้วเพราะว่าแถวนี้ไม่มีเกลือนะคะแถวนี้ ที่บ้านหมู่บ้านไม่มีเกลือ บ้านไกลเรือนเคียงก็ไม่มีนะคะเกลือ จะมีแต่แถวทางนู้นแหละค่ะทาง พุทธไทยสงฆ์ขอบคุณมากๆค่ะ ตุนว่า ซากุระ ชอบมากเลยนะคะ ตอนไปอยู่แถวพังงาก็กินแต่เครือนะคะ เอาง่ายด้วยนะคะ เยอะ แถวพังงา ไปแป๊บเดียวได้มาแล้ว
เรียกว่าปนัง
จุลสุน่ะ คุณเอ๊นะไป
นักสุนะ
พุทธสงฆ์ ไกล ประมาณแปดสิบกว่าโลเกือบเก้าสิบนั่นแหละ พุทธสงฆ์ แต่ถ้าเอารถกระบะไปก็ไม่ไกล ถ้าทางสะดวก คุณป้าก็ได้กินอาหารแบบอร่อยมากๆเลยมี แผ่นรูปมีข้าวโพดนะคะ โอ้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ นี่นะคะในช่วงเย็นก็จะให้กินอีกนะคะ โอ้อุปกรณ์ อุปกรณ์ ของน้องทูนหัวนะคะ ในตอนเย็นพาเดินนะคะ ถ้ามีถ้าความบุญ ความบุญความเขียวมีเวลาก็จะพาเดิน ตอนเย็นนะคะ นี่นะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ โอ้ กินยัง อืม ดูนะคะ สัญชาตญาณนะคะช้างตัวผู้ จากผลไม้เดินมันทองเสียบ่ไหม จ้าเอจ้าเอ อืมเคนตะลุป ทั้งเคนตะลุปทั้งข้าวโพดกินเยอะวันนี้ อ่าอ่าเห็นยังนั่น อ่าโชว์โชว์โชว์ โชว์โชว์ระวังระวังนะ เดี๋ยวทิ่มเอาเหงือก เพดาน เอ๊ะไหนดู โอ้ดีใจดีใจร้องไห้เลยมานี่มานี่ยายเช็ดให้มา ยื้อยื้อยื้อ ยื้อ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  มามา นี่เช็ดน้ำตาให้ โอ้ดีใจดีใจ ดีใจจนน้ำตาไหลเลยเนาะ อืมเออเออ หอมหอมหอมจุ๊บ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  จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยเร็ว จุ๊บหน่อย ดูตาดูตาจะหลับแล้ว ง่วงนอน กินผลไม้เยอะเด้วันนี้เนาะ เย้เย้ เย้ ไหนเออยัง อะไรเนี่ย อะไรเป็นก้อนๆ อืมพอพอปอตื่นแล้วหน่อยเวลาเลย ถึงเวลาทำความสะอาดอีกรอบแล้ว จะง่วงนอนนะ กินเยอะดี หนังท้อง อะไรนะ หนังท้องตึงหนังตายอน อืม อืม กราบขอบคุณแม่แม่พี่ทุกทุกท่านนะคะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ อ่าเอายังไปขึ้นไป อันนั้นไปใส่นะ พวงมาลัยอย่างดีเลย อ๋อคุณคุณป้าเป็นยังคุณป้าเฮ็ดยัง คุณป้าก็ได้กินอิ่มนะคะ ดูหนังดูท้องนะคะ ดูท้องคุณป้าเติงตลอด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับผลไม้นะคะ ขอบคุณแม่ๆนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะ คุณป้า อาจะหลับเลย อิ่มเลยวันนี้อิ่มเลย อันนี้คือไว้ให้ควานศักดิ์ ช่วงเย็นก็จะมา ช่วย พาน้องเดินเนาะ นอนได้แล้ว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดติดตาม ให้กับช่องพังซากุระ family ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ